สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เกี่ยวกับเรื่องช้างความเชื่อและการเติบโตของธุรกิจครับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าครับ มีพรานคนหนึ่งครับ เข้าป่าไปครับ แล้วเขาก็เจอแม่ช้างตัวหนึ่งครับ โดนล่าครับ แล้วก็โดนยิงทิ้งนะครับ แล้วก็ตัดงาหัวแต่ข้างๆแม่ช้างตัวนั้นนะครับ มีลูกช้างตัวหนึ่งครับ เป็นลูกช้างตัวเล็กๆเลยครับ ที่ยังไม่หย่านมแม่เลยครับ สิ่งที่พรานเห็นเลยครับก็คือพรานรู้สึกว่าถ้าปล่อยลูกช้างตัวนี้ไว้ในป่านะครับ แน่นอนลูกช้างตัวนี้มันไม่สามารถหาอาหารเองได้แล้วมันก็จะตายครับ สิ่งที่พรานทำนะครับเลยตัดสินใจว่าเอาช้างตัวนี้ครับกลับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับที่เขาอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยงมัน แต่ด้วยความซุกซนของตัวช้างที่เป็นช้างตัวเล็กๆตัวนี้ครับ ช้างมันก็เลยไปเกะกะละลานก่อกวนชาวบ้านเต็มไปหมดเลยครับพรานป่าคนนี้ก็เลยโดนคอมเพลนจากคนที่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านครับ สิ่งที่พรานทำเลยครับก็เลยเอาเชือกเส้นเล็กๆครับเท่านิ้วก้อยนะครับมาผูกขาช้างตัวนี้ครับไว้ที่เสาบ้านนะครับในทุกๆวันนะครับแน่นอนครับวันแรกๆครับสิ่งที่ช้างตัวนี้พยายามทำอยู่คือมันต้องการจะออกไปข้างนอก แล้วมันก็ต้องการจะหนีออกไปเล่นครับมันก็พยายามกระตุกเชือกครับจากวันแรกครับทำไม่ได้ครับ ผ่านไปวันที่2ทำไม่ได้ครับ ผ่านไปวันที่3นะครับมันก็ยังทำไม่ได้อีกครับลูกช้างตัวนี้พยายามทำอย่างเงี้ยเป็นเดือนๆเลยครับพวกพี่ๆคิดว่าผ่านไปอีกเป็นปีครับมันจะทำอีกไหมครับ แน่นอนครับมันยังพยายามทำอยู่ครับแต่สิ่งที่ลูกช้างตัวนี้เริ่มฝังไว้อยู่ในหัวครับก็คือมันเชื่อมีความเชื่ออะไรบางอย่างว่ามันทำไม่ได้ครับแน่นอนครับเวลาผ่านไปครับ กว่า 20 ปีครับช้างตัวนี้เติบโตเป็นช้างพลายครับตัวใหญ่มากครับแล้วก็สามารถที่เข้าไปในป่านะครับลากซุงท่อนใหญ่ๆนะครับยาวเป็น10 เมตรนะครับสามารถลากมาได้ครับแต่ในทุกๆวันนะครับพรานป่าจะเอาช้างตัวนี้ครับกลับเข้ามาที่ในหมู่บ้าน แล้วก็เอาเชือกเส้นเล็กๆเท่านิ้วก้อยตัวนี้ครับมัดขามันอยู่ตลอดเวลาครับพี่ๆคิดว่าช้างตัวนี้เนี่ยมันจะพยายามกระตุกออกมาครับหลายคนคงตอบว่ามันไม่พยายามแน่และสาเหตุอะไรที่มันไม่พยายามครับนั่นคือมันเชื่อว่ามันทำไม่ได้ครับ วันนี้เจ้าของกิจการหลายๆคนนะครับก็มีความเชื่อว่าเราทำไม่ได้ครับเราเล็กเกินไปเราไม่สามารถที่จะเติบโตเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรได้แน่นอนครับนั่นคือความเชื่อนะครับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารโดยตรงกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการครับอย่าปล่อยให้ความเชื่อนั้นนะครับมาทำให้ธุรกิจคุณเติบโตไม่ได้ครับเพราะหลายครั้งหลายหนที่ผมเจอเจ้าของกิจการนะครับธุรกิจของเราเริ่มโตเริ่มแข็งแรงเริ่มใหญ่มากขึ้นครับคุณอาจจะต้องลองลงมือทำดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าทำได้หรือทำไม่ได้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆจากเพจ businessbreakthru ธุรกิจติดปีกร่วมกันนะครับสวัสดีครับ